เพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือ นะครับพิธีของการยกโบสถ์ของวัดใหม่ยายแป้นนะครับผมขณะ นะครับ นี่ครับกำลังยกโบสถ์กัน นะครับอันนี้คือสตาฟสวยๆนะครับของวัดนะครับอันนี้ประธานนะครับปริญญาเอกรุ่นเจ็ดนะครับอันนี้ดูแลแผ่นทองนะครับนะครับ อันนี้บุญนะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับนะครับที่วัดใหม่ยายแป้นนะมาทำได้ตลอดนะครับผู้ชมนะครับนะครับญาติชมทั่วไปครับ อันนี้คือผู้ชมนะครับ นะครับกำลังนะครับยกโบสถ์กันครับกำลังพิธีนะครับ อันนี้คือทำพิธีนะครับกดเพื่อยกโบสถ์นะครับ โบสถ์แล้วครับตอนนี้พระประธานที่จะเชิญนะครับเราเป็นกับที่จะเชิญ
ยัง
อันนี้ท่านรองกรุงไทยนะครับท่านรอง นะครับท่านรองกรุงไทยนะครับวันนี้ได้มานะท่านได้มาทำพิธีการยกโบสถ์นะครับท่านดรอ้อยนะครับกลุ่มดรทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับมาร่วมบุญกันของวัดเรานะครับผม อันนี้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับนะครับ อันนี้คือพิธีของการขั้นตอนนะครับที่ทุกคนนั่งกดยกโบสถ์นะครับยกโบสถ์อยู่นะครับ ยกโบสถ์ นะครับนี่แขกผู้ใหญ่นะครับมาร่วมงานกันทั้งหมดเลย สวัสดีครับท่านประธานนะครับ อันนี้ท่านดรนะครับท่านดรนะครับทำพิธียกโบสถ์นะครับกดเพื่อจะยกโบสถ์ขึ้นนะครับจะกดยกโบสถ์กันใหญ่นะครับ อ้าวนะครับ สาธุสาธุขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับตอนนี้คือขั้นตอนของการยกโบสถ์นะครับ นี่คือนะครับ จะเห็นดินทรายนะครับด้วยนะครับนะครับด้วยนะครับ นี่ครับ สาธุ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  ครับผมอันนี้คือดารานะครับที่แสดงพระพุทธเจ้านะครับมาร่วมงานด้วยนะครับ อันนี้ก็ท่านดรอุบลวรรณนะครับผมวันนี้นะครับ
ค่ะว่าไงคะ
เป็นไงครับ คุณท่านดรเป็นไงครับวันนี้ดีใจไหมครับกับวัด
โอ้วันนี้ มีความสุขมากปลื้มมากกว่าจะถึงวันนี้
ป่ายายแป้นปลื้มเลยครับโอ้ดีใจนะครับสาธุสาธุ
กว่าจะถึงวันนี้
สาธุ นะครับ อันนี้คือดารานะครับ จากช่อง เลยพระพุทธเจ้านะครับผมนะครับ
ชุดที่สองได้เสร็จสิ้น
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ขอเชิญ
รถยก ขึ้นไปตามทิศแล้วครับผม นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับที่เรามานะครับยกโบสถ์นะครับในครั้งแรกของชีวิตเหมือนกันผมที่ได้เห็นการที่จะมายกโบสถ์นะครับอันนี้ครับแขกที่รู้มีเกียรตินะครับเป็นการยกโบสถ์ชุดแรกของนะครับของวัดเรา
เสร็จแล้วให้สัญญาพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
นะครับผม นะครับ
ขออนุญาต
ครับผม ครับผม
ถ่ายไหมถ่ายอีก
อันนี้คือบรรยากาศทั่วไปที่อยู่รอบๆของวัดใหม่ยายแป้นนะครับนะงานนี้เป็นการยกโบสถ์นะครับ เป็นในน่าจะเป็นครั้งแรกของกรุงเทพที่การยกโบสถ์นะครับวันนี้กำลังอยู่ในระหว่าง การประชาชนมาร่วม อันนี้คือสถูปนะครับของวัดใหม่ยายแป้นนะครับ ที่อยู่คู่ แล้วก็อยู่คู่ของวัดใหม่มาตลอดนะครับผม ตอนนี้ อันนี้ช่างเป็นไงครับช่างเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ มีบุญนะดีใจไหมดีใจนะครับนะร่วมกันนะครับผม
นะครับระหว่างที่ชุดที่สองกำลัง
นะครับ นะครับ
จะเข้าประจำที่นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับญาติโยมสาธุชน
ครับประชาชนนะครับ หนาแน่น
วัดใหม่ยายแป้นทุกท่านนะครับ
ท่านสวัสดีครับเฮงๆนะหมอพุทธายะ
ในช่วงพิธีการยกอุโบสถ
นะครับ
อนุโมทนาสาธุ
นี้
สุดยอดเรียบร้อยดูนายดูนายดูนาย
ไปไหน
สักครู่ใหญ่นะครับก็จะเสร็จสิ้น
โอ้ยสาธุสาธุ
วันนี้นอกจากจะมีพิธียกโบสถ์แล้วเรายังมีพิธีการทำบุญประเพณีวันสงกรานต์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
นะคุณพี่ใจดีนะครับนี่นะใจดีนะครับ ไปนะครับ สาธุ
เอาตรงนี้เหรอ
ให้กับบุพการีชนของเราที่ศาลาหอฉันนะครับ
นะครับ
หลังจากเสร็จนี้แล้ว
นี่คือรอบๆพระอุโบสถของวัดใหม่ยายแป้นนะครับที่กำลังยกโบสถ์นะครับอันนี้คือประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงานกันนะครับผม
ก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านที่นำอัฐิของ บิดามารดาปู่ย่าตายายมาก็ร่วมพิธีที่ศาลาหอฉันนะครับในลำดับต่อไปครับ
นะครับเป็นบุญบารมีอย่างเดียวนะครับใน เปิดครับนี่ท่าน
ไลฟ์อะไรอยู่คะ
ที่ภารกิจครับ
ดรขันทองนะครับ
ในราย
อนุโมทนาบุญ
อาจารย์
ชื่อชุดที่ 3 มี
ด้วยค่
ดีใจ
ท่านใด
ะ
นะอาจารย์ดีใจไหมครับที่มาร่วม
บ้าง ขอเจริญพร
สาธุสาธุ
อาจารย์สวยขึ้นมาเนี่ย
เชิญทุกท่านได้
สาธุ
นะบุญนะเต็มเลย <laughs>
ประจำที่ได้เลยครับครับ
ครับ
สาธุกับอาจารย์นะครับ
ในขณะนี้เองนะครับ
นะครับ
ชุดที่ 2นะครับได้เดินทางขึ้นมาจากพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตประกาศรายชื่อ
อันนี้คือนะครับการยกโบสถ์นะครับของเรา นะครับผม อันนี้คือประชาชนทั่วไปนะครับ
ชุดที่ 3 นะครับที่เป็นแท่นไฮดรอลิกใหญ่5แท่นนะครับ
นี่ สวัสดีครับอาจารย์สมบัติครับสวัสดีครับเป็นไงครับดีใจครับวันนี้เป็นไง
5 ชุดนะครับ ชุดที่1นะครับ
ครับ
ที่ผมบอก
ครับมีความ
ดีใจมากครับ
แล้วนะครับเราเวียน
สุขไหมครับที่มา
ผมได้มายกโบสถ์
ทักษิณาวัตรก็คือถ้าหันหน้าเข้าโบสถ์
แล้วยกโบสถ์นะครับ
หาโอกาสไม่
ก็คือ
ครับ
ได้ครับในชีวิตอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้นะครับ
เวียนทางขวามือนะครับ เครื่อง
ครับ
ของชีวิตผมครับผมขอบ
ที่1เครื่องที่ 2 จะอยู่หน้าโบสถ์นะครับเครื่อง
สาธุครับอาจารย์สาธุครับ
ที่3 จะอยู่ข้างๆโบสถ์แล้วก็เครื่องที่4อยู่หลังโบสถ์ส่วนเครื่องที่5จะอยู่ทางซ้ายมือของโบสถ์นะครับถ้าหันหน้าเข้าโบสถ์นะครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นไง ครับคุณลุงเหนื่อยไหม ไม่ครับอันนี้ยกกี่โบสถ์แล้วยกมากี่ครั้งแล้วครับ หลายครั้งแล้วครับหลายครั้งแล้วใช่ไหมอ๋อ
เครื่องที่1 ครับชุดที่ 1นะครับท่านพันตำรวจโทดร.พงธรธัญสิริผู้อำนวยการสำนักงานอัยการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมครับ
อันนี้เป็นไงถือว่าสำเร็จขึ้นไหมดีขึ้นนะ ดูสวยงามมากขอบคุณนะครับทีมช่างนะครับของเขานะครับ ทีมช่างของ นะครับ ที่มายกโบสถ์ของวัดใหม่ยายแป้นนะครับ
เครื่องที่ 2นะครับ
อันนี้คือประชาชนนะครับ ที่มาร่วมงานด้วยกันนะครับ
คุณ
ผมนะฮะ
ณกรนะครับ
ดีใจมากครับผมนะประชาชนนะครับ
ตักกะ ธีรพัฒน์นะครับผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่มาร่วมการกัน นะครับขาหน้าขาข้างนะครับ ทุกคนมาร่วมงานกันนะครับด้วยจริงด้วยใจนะครับ
เครื่องที่ 3 นะครับคุณณรงค์
บุญบารมีนะครับที่อยู่ร่วมกันนะครับ
ทุนจิตภัยนะครับมีสวย
มาด้วยกันเยอะๆเลย
ชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุงครับ
นะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับที่เรานะครับ
เครื่องที่ 4 นะครับศาสตราจารย์ร้อยโทดร.บรรจบบรรลุจินะครับ
นะครับ นะครับนานๆที่จะมีนะเห็นโอกาส
ราชบัณฑิตนะครับประเภท
ที่จะเห็นการยกโบสถ์นะครับ
วิชาปรัชญาครับ
ในกรุงเทพนะครับครั้งหนึ่งนะครับ
เครื่องที่ 5 นะครับ มีทั้งหมด4ท่านนะครับคุณเกียรติชัยศิลาเจริญธนกิจ
อันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ประชาชนมา
คุณเล็กศิลาเจริญธนกิจ
อุดหนากว่าข้างไม่คิดว่าประชาชนจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ
คุณกมลรัตน์
ผม
ข้อแสงชัยนะครับและก็ดร.
ที่วัดใหม่ยายแป้นนะครับบางขุนนนท์นะครับซอย2นะครับ
ณัฐยานะครับ
มาร่วมงานกันนะครับ ยังมีอยู่นะครับงานนะครับ
พัฒน
นี่คืองานแรกของการยกโบสถ์นะครับเพราะต่อไปยังมีงานที่จะต้องทำต่ออีกนะครับทางวัดท่านเจ้าคุณ
วานิชนันนะครับเป็นครอบครัวเลขาธิการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตแห่งชาติครับ
นะครับท่านจะทำให้สำเร็จนะครับ
ขอเชิญทั้ง 5 ชุดครับ
กรรมการที่นี่ก็ครับน่ารักทุกคนนะครับแต่ได้ปริญญาโทนะครับ
ท่านห้าที่นี้เป็น ที่ใหญ่นะครับเป็น
ญาติโยม
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่
นะ
อันนี้ปริญญาเอกรุ่น 8
ที่จะประจำ
ท่านก็กังวลนะ
นะครับผมมาร่วมงานกันนะครับข้างนะครับ
ว่าเอ๊ะ
ท่านที่มีรายชื่อที่ประกาศเมื่อสักครู่นะครับก็เจริญพรเชิญลงไปประจำที่
พระจะได้รับตอนไหนที่เราลงทะเบียนเนี่ย
รถใหม่เย็บแป้นนอกจาก
ภายในอุโบสถได้เลย
โยมไม่ต้อง
นะครับ
นะครับ
กังวลนะโยมนะ
มานะครับมาร่วมกันนะครับ
ครับต่อไปครับพี่ครับ
ท่านติด
แล้วยังมีการ
ครับต่อ
ภารกิจด่วน
นะครับปิดทองฝังลูก
ไปผมขออนุญาต
ก็
นิมิตด้วยครับปิด
เป็นรายชื่อ
จะค่าใช้
ทองลูกนิมิตนะครับ
ของประจำเสานะ
จ่าย
สาธุสาธุ
ครับของ
เดินทางกลับ
ด้วยครับ
เจ้า
นะครับ
ปรากฏว่า
ภาพประจำเสา
คุณผู้ชมเอง
วันหลัง
นะครับ
นะครับ
มารับเอา
เสาที่1ครับ
วันหลังก็มารับเอานะโยมนะวันหลังมารับเอา
พันเอกนราเทพณพัทลุงนะครับชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุงครับ
อันนี้ก็ นำเรียนให้ญาติโยม
เสาที่ 2คุณสุพัฒน์พัฒนา
ที่เข้ามาถาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมอันนี้
ชมรมผู้สูง
สาธุ
คือไ
อายุชาว
อนุโมทนาโยม
ก่ที่
พัทลุงครับ
พี่เสียง
เก่าแก่มากนะครับ
เสาที่
ดังมานะ
นี่คือพระพุทธรูป
3
อนุโมทนาจ้า
เชียงแสน
พัฒนา
สิ
โอ้พระอาจารย์สาธุสาธุ
งสามนะครับอายุประมาณ
ท่านรับเลิก
700 ปีนะครับซึ่งองค์นี้นะครับจะถูกเก็บไว้ประมาณ 40 กว่าปีแล้วครับถึงจะยกลงมาให้ประชาชนนะครับวันนี้วันสงกรานต์เป็นวันดีนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับ
สาธุสาธุมาร่วมบุญด้วยกันนะพระอาจารย์นะ อาจารย์เชิญอาจารย์เชิญ ครับก็เจริญพรนะญาติโย
ท่านทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับอันนี้คืออาจารย์
มท่านใดที่ยังไม่ได้บูชากระเบื้อง
ครับอันนี้ประธานผมมาครับประธานนะครับประธานผมนะครับประธานปริญญาเอก
บูชากระเบื้อง นะ บูชาแผ่นทองเพื่อปิดทองลูกนิมิตมาโอมจงมาโยม
นะครับรุ่น 7ของผมนะครับกำลังรดน้ำอยู่ครับท่านจตุรงค์ครับท่านจตุรงค์นะครับ
มาท่านนี้นะบูชากระเบื้องนะ
ท่านจตุรงค์นะครับผม
99 บาทนะโยมนะบูชากระเบื้องเขียนชื่อจารึกชื่อจารึก
ศาสตราจารย์ดร
นี่นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านหน่อยว่าเป็นยังไงครับขอบคุณนะครับ
นาม เพื่อกระเบื้องที่โยมเขียนเนี่ยเป็นของโยม
ชมรมผู้สูงอายุชาวพัทลุง
เราจะได้นำขึ้นไปมุงหลังคาเพราะว่าหลังคาอุโบสถก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ท่าน ประธานท่านจตุรงค์ครับ เป็นไงครับวันนี้รู้สึกเป็นไงครับ
โอเคครับสุดยอดครับ
ดังนั้นญาติโยมจะได้มี
เป็นไง
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับมาร่วมบุญกันเยอะแยะเลย
ส่วนร่วมในการสร้าง อุโบสถ
ครับผม
หลังนี้
เป็นบารมีของท่าน
เป็นชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ตามแต่นอกเหนือจากจตุปัจจัยที่เราร่วม
พระอาจารย์ศาสตราจารย์ดร พระเมธี บริรักษ์บัณฑิต
ได้
กัน
นะครับเนี่ยคนมาร่วมบุญกัน
ทำบุญบูรณะยกโบสถ์
แล้วเห็น
เยอะเลย
แล้วแต่สิ่งที่จะจารึกเอาไว้
ประชาชนเป็นไงครับวันนี้เยอะไหมครับโอ้
ปลื้มใจแทนพระอาจารย์นะครับบอก
บน หลังคาอุโบสถก็คือ
ได้ครับ
แล้วว่า
แผ่นกระเบื้องแผ่นนี้แหละ
มาร่วมบุญกันเป็นมหาบุญเลยนะครับเป็นยกโบสถ์เนี่ยเป็นบุญที่
ยกให้สูงขึ้นยกฐานะ
ครับผม
ยิ่งใหญ่นะครับ
ตนเองนะโยมนะ
ครับ
ยกพระอุโบสถหายาก
ดังนั้นก็
ครับ
นะครับมีโอกาสได้ทำเนี่ย
เจริญพรนะคุณโยมที่ยังไม่ได้บูชาแผ่นกระเบื้อง
เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากดีใจภูมิใจมากครับ
ก็มาจารึกนาม
ใจมากครับ
สาธุสาธุขอบคุณ
จารึกชื่อของ
สาธุ
ครับ
ตนเอง
สาธุ
ครับผมท่านผู้ชมนะอันนี้มานะครับ
ได้ นะที่ ฝ่ายให้บูชากระเบื้อง
อันนี้คือในนะครับข้างในอีกทีหนึ่งที่จะรับบริจาคนะครับผม
โอมสหอมปิจงมาจงมาแล้วโยมนะมาบูชากระเบื้องนะจ๊ะ
นะครับ นี่ด้านในของการรับบริจาคนะครับทุกคนหนาข้างนะครับผมมาร่วมบุญนะฮะ
มาโยมมา โรงทานก็ด้านนู้นเลยจ้ะ
ถ้าวันธรรมดานะครับจะมาก็คือเข้ามาในนี้ได้เลยครับสำนักงานในนี้ได้เลยนะครับผม นะครับมาเขียนแผ่นทองนะครับร่วมบริจาคครับเท่าไหร่ก็ได้ครับการยกบุญ ยกโบสถ์นะครับหรือว่ายกฐานะยกจิตใจยกทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคำว่าเพิ่มขึ้นหรือยกขึ้นเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลกับทุกคนนะครับร่วมบุญบารมีครับไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยนะครับวันนี้ไม่เห็นวันหน้าก็เห็นคนไม่เห็นแต่เทพเทวาเทวดาจะเห็นนะครับทุกคนนะครับ
โยม มาโยมนะโยม
บุญบารมีเราทำไว้ใครทำใครได้ถ้าใครไม่ทำก็ไม่ได้นะครับวันนี้มาร่วมบุญนะครับ
ก็
นะครับนี่คือท่านพระอาจารย์พระกวิทนะครับท่านจะดูแลสำนักงานเราอยู่ตรงนี้นะครับท่านจะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
ญาติโยมเป็นภาษาที่ โยมกรุณา ก็ได้รับประทานอาหาร
ถ้าฉันก็ไม่ได้ฉันแล้วครับวันนี้ท่าทางแล้วครับ
ทานโยมพูดภาษาโยมบอกว่าโรงทาน
นะครับ สาธุนะครับร่วมบุญกันนะคุณแม่คุณยายนะสาธุสาธุนะครับขอให้บุญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
โยมนะ
นะครับ
เครื่องดื่มน้ำชากาแฟ
เดี๋ยวเสร็จพิธีเดี๋ยวได้รับพระครับ
คือคูปองโรงทาน
พระเชียงแสน700 ปีนะครับองค์นี้ที่ทำ
นะ นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกัน
ได้เลยครับ เป็นไงครับผู้คนหนาแน่นเลยครับนะครับ
นะครับ
ในสำนักงานนะครับของวัดใหม่ยายแป้นนะครับ
บูชากระเบื้องบูชาละ99 บาท
ท่านเจ้าคุณพระเมธีวัชรบัณฑิตนะครับ
เขียนชื่อนามสกุล เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนชื่อครอบครัวเรา
ท่านเป็นอาจารย์นะครับที่ เป็นเจ้าของนะครับ หลักสูตรสันติศึกษานะครับ ที่พวกผมเรียนอยู่ด้วยนะครับ นี่คือท่านพระอาจารย์ของผมนะครับ
ทางอยู่ด้านนี้นะ
มีพระที่ทำมีพระที่ทำเป็นที่ระลึก
ขอบคุณครับคุณตา
อยู่ที่
ใช่ครับพระเนี่ยที่จะแจกเป็นที่ระลึกก็คือพระเชียงแสน700 ปีองค์นี้ที่ถูกเก็บไว้40 กว่าปีแล้วไม่มีคนเห็นนะครับ องค์นี้เพิ่งยกลงมาส่งน้ำนะครับ องค์แรกดั้งเดิมเลยที่นี่ที่เขาบอกว่าระเบิดลง
อ๋อแล้วก็ทำ
ก็ไม่ระเบิด
ส่วน
เขาทำเป็น
ห้องน้ำห้องสุขา
เป็นพระผงครับ เอาดินสี่สังเวชสถานมาร่วมด้วยเป็นพระ
ห้องสุขาก็เตรียมการนะโยมนะ
เป็นพระ
ผงแจก
ห้องน้ำก็อยู่
ผงเหรอ
ใช่ครับ
ด้านหลัง
ผมไม่
แจกวันนี้
กุฏิ
เหรียญมีไหม
สุ
เดี๋ยวเขาเหรียญยังไม่มาครับ
ก็เป็นสุขนะ
ยังไม่มานะครับ
ตอนนี้ยกอีกสี่รอบ
ใช่ครับ
อีกสี่รอบแล้วก็ค่อยแจก
โอ้ยใช่ครับ ใช่ครับ ต้องเสร็จตรงนี้ก่อน
เสร็จตรงนี้
เนี่ยเอาเก็บใบนี้ไว้มีใบนี้เขาจะแยกกลุ่มให้นะครับ
สติ
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาประกาศ
รู้อะไรไม่รู้
นะครับ
ถ้ารู้จักตนเอง
ก็มีโอกาสจะทำเหรียญด้วยป่ะมีไหม
นะ
เดี๋ยวมีในอนาคตป๋า
ก็อนุโมทนา
น่าจะมีครับ
กับญาติโยม มาโยมมาโยมบูชากระเบื้องหรือยังจ๊ะ
เป็นไงครับผม คึกคืนมากครับคึกคืนมากนะครับของวัดใหม่ยายแป้นนะครับ
บูชากระเบื้องนะบูชากระเบื้องมูลค่าโอ้สาธุโยม
เป็นไงครับจะเห็นป้ายเห็นนี้หรือดูติดตามในเพจของวัดใหม่ยายแป้นเราได้เลยนะครับผม
อนุโมทนา อะไรนะ อ๋อห้องน้ำหลังกุฏิแปดก็มีโยมเจ้าภาพห้องน้ำบอกว่า
นะครับ
ห้องน้ำหลังกุฏิแปดก็มีอนุโมทนาสาธุกับคุณโยมเจ้าภาพสร้างห้องน้ำถวาย
อาจจะเสียงดังนิดหนึ่ง
วัดใหม่ยายแป้นของเราสะอาดนะห้องน้ำ
นี่คือพระเชียงแสน 700ปีนะครับที่ท่านทุกคน อาจจะไม่เคยเห็นนะครับถูกเก็บไว้ประมาณ 40 กว่าปี
หลายสิบห้องหลังกุฏิแปดนะโยมนะ
ด้านบนนะครับไม่ให้คนเห็นและเพิ่งจะยกลงมานะครับ
ก็ไปใช้บริการได้
ผม
ก็อนุโมทนา
แล้วความเก่า แล้วก็ไก่
กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ตรงนี้ก็เป็นไก่คู่กันนะครับ เป็นไก่เซรามิกนะครับ
ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ที่อยู่ด้วยกันนะครับ กับพระ
ท่านใดยังไม่ได้ร่วมบุญ
นะครับเชียงแสนอันนี้นะครับ ผม นะครับ
บุญ
คนที่มารดน้ำวันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลมากนะครับเพราะเชียงแสน
เขาจะยกแล้วนะ รอบสามแล้วนะสาธุไปยกนะ
700 ปีองค์นี้จะไม่ได้ยกลงมาให้นะครับ เพิ่งจะได้ยกลงมานะครับ40 กว่าปี44 45 ปีแล้วที่เก็บไว้ข้างบนนะครับ ที่ทุกคนถึงจะได้เห็นวันนี้ได้มาส่งน้ำถือว่าเป็นผู้โชคดีมากนะครับ ผมพระเชียงแสน700 ปีองค์นี้อยู่มานานมากนะครับ เป็นพระดั้งเดิมของพระประธานเรานะครับ ผม นะครับ41 42 44 ปีเพิ่งยกลงมานะครับจะเก็บไว้ข้างบนได้ดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้โบสถ์เสร็จอาจจะมีอยู่ให้เห็นนะครับ เป็นบุญบารมีมากนะครับ อันนี้เขาบอกว่าระเบิดลงก็ไม่ระเบิดเหมือนกันนะนอกจากที่โน่น
ตอนสงคราม
ตอนสงครามโลกของญี่ปุ่นโกโบรินะครับ เนี่ยตกในนี้เลยเขาขุดลงไปแล้วไม่ระเบิดนะครับ นะครับ นะครับ มาร่วมกันนะครับ ดีใจครับดีใจครับประชาชนนะครับหนุนหนาฝาคั่งมากเลย
ท่านมาถามว่าน้ำดื่มอยู่ตรงไหนบ้าง
นะครับ ผมวันนี้มากันเต็มนะครับ
ในถังน้ำโยมนะ
ประชาชนมาเต็ม
ถ้าเปิดแล้วเจอน้ำดื่มหยิบดื่มได้ทันทีเลยแล้วก็ทางโรงทานก็มีนะคุณโยมที่
นะครับผม นะครับ อันนี้คือการทำบุญนะครับ อันนี้คือการทำบุญนะครับ
น้ำกระหายน้ำก็อนุโมทนาสาธุนะ
หลังคาโบสถ์นะครับมา ร่วมกันเขียนแผ่นยันมาเขียนแผ่นยันและหลังคาโบสถ์นะครับ
ก็
มาร่วมกัน
ญาติโยมทั้งหลายที่
นะครับ มาร่วมกัน
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลก็โอ้โยมได้จองพระหลายองค์เลยนะ
นะครับ พระอาจารย์ก็
สาธุนะสาธุนะ
นะครับร่วมกันนะครับ ผม
ยังไม่ได้หนังสือที่ระลึกเลยใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวไปรับกับพระอาจารย์เจ้าคุณ
อันนี้คือทีมงานนะครับที่จะคอยต้อนรับลูกค้าด้านหน้านะครับมีแก้วนะครับสติ
รับกับท่านรับกับมือเลย
นะครับ แล้วยกโบสถ์นะครับ
ขลังดี
ที่จะมานะครับจำหน่ายในวันยกโบสถ์นี้นะครับ
นะ
อันนี้คือพี่ใหญ่เรานะครับ
โยมแม่อธิษฐานนะ
พี่ใหญ่เรานะครับ
พุทธังบูชาธรรมังบูชาสังฆบูชา
แกเก็บอย่างเดียวเลยครับดูเลยครับ อันนี้ดุนะคนนี้ดุไม่ได้เลยครับแต่ไม่ได้แต่วันนี้วันบุญมีอะไรก็คุยได้ครับคุยกันได้
ข้าพเจ้าขอบูชา พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและบูชาแผ่นกระเบื้องข้างบนหลังคาอุโบสถวัดใหม่ยายแป้นในครั้งนี้
นะอันนี้พี่สาวเราครับอยู่จากสหรัฐบินมาเลยครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้หน้า
ขอชีวิตของข้าพเจ้าขอโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุข
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์โอ้มาแล้วครับ เพื่อนมาเลยครับดีใจดีใจครับดีใจครับดีใจไหมมาวันนี้ครับ
นะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านเลยส
ดีใจครับดีใจครับ
ท่านนี้นะ นะมาร่วมยกโบสถ์เราเป็นศิษย์ด้วยกันนะครับ
าธุ
มาช่วยอาจารย์กันนะครับผม
สาธุสาธุ
มุงเลยนะโยมนะมุงเลยนะ
นะครับ อันนี้คือตรงนี้ที่จองพระนะครับเรียบร้อยหมดแล้วครับหมดแล้วคราวนี้พระหมดแล้วนะครับผม
มุงหลังคาอุโบสถได้เลย ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับทุกคนทุกท่าน
มาร่วมงานมา
ชุดที่3เรียบร้อยนะครับ
มาโยมมาทำสตังใส่ตู้
นะครับ เดี๋ยวพวกเราเสร็จก็เราก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ
สตังใส่ตู้
มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ
สตังใส่ตู้
นะครับ รางวัลนะครับ
นะขอให้ร่ำขอให้รวย
รางวัลนะครับ นะครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน
อันนี้คือประชาชนนะครับ
งานนี้เสีย
ศาสตราจารย์พิเศษ
ที่มาร่วมงานของ
เต็มเลย
วิชาปารีนะครับ
เรานะครับวัดวัดใหม่ยายแป้นนะครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ผม
ประธานมูลนิธิ
ซึ่ง
งานดี
ประภาการ
ทุกคน
งานกุศล
กุศลนะครับ
มาด้วยบุญนะครับไม่คิดว่าประชาชนจะมาร่วมงานกันมากขนาดนี้นะครับ
ท่านอาจารย์ให้ถือว่าเป็นมหาอุบาสกของวัดใหม่นะครับท่านอาจารย์วิชา
วันนี้วันปีใหม่ของไทยคือวันที่ 13 นะครับ
และได้ให้เกียรติที่มา
นะ
13 มกราคมนะครับผม
งาน ใน ที่วัดแล้วใน
รับลงทานนะครับ
นะครับวันนี้คนแน่นมากคนแน่นมากครับผมวันนี้นะครับ
ส่งเสริมในการพัฒนา ต่างๆในการจัดอบรมให้ความรู้
มาร่วมงานนะวันสงกรานต์นะครับ
บรรพชากุลบุตรกุลธิดาของชุมชนวัดใหม่ยายป้านและกิจกรรมงานอื่นท่านก็ให้ความเมตตามาโดยตลอดนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับญาติโยมสาธุชนนะครับนอกจาก
ไม่ได้ไป อันนี้เชื่อหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับคือไก่ตรงนี้ พอตอนกลางคืนเขาจะขึ้นไปอยู่ในพระประธาน นะครับ
วันนี้เราจะมีดารา
แต่ไม่รู้ตัวไหนด้วยนะครับ เพราะของวัดใหม่ยายแป้นเราจะมีไก่นะครับ
ดังนะครับดา
ของเก่าจะอยู่หน้าโบสถ์ตั้งแต่เก่าเลยนะครับ
ราฮอลลีวูด ถ้าแสดงว่างานของเราไม่ใช่แค่ในประเทศไทยยังดังไกลไปถึงฮอลลีวูดแล้วเนี่ย
ไก่สองตัวที่อยู่ตรงรถน้ำไปดูนะครับ พระเชียงแสน700 ปี
อินเตอร์เลยครับท่าน
นะครับวันนี้
ไม่ได้ยกลงมา 40 กว่าปีแล้วเพิ่งยกลงมาให้ดูนะครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีพระเดชพระคุณ
อันนี้คือองค์จริงเชียงแสน 700ปีสิงห์สามนะครับ
พระมหาเถระใน แขวงบางขุนนนท์ของเราจะเมตตาเดินทางมา
ไปดูได้ตรงนั้นนะครับ เพิ่งยกลงมาวันนี้นะครับไม่เห็นแล้วจะมีไก่คู่หนึ่งแล้วมันเป็นสิ่งที่แปลกในโบสถ์จะมีไก่อยู่ตัวหนึ่งเมื่อก่อนมีสองตัว
ร่วมด้วยนะครับนั่นก็คือพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามเจ้าที่ปรึกษา
พอกลางคืนจะบินไปเกาะโดยพระประธาน นะครับ ตรงนี้
เจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ
ไก่แจ้เขาเรียกไก่แจ้นะครับ อันนั้นองค์จริงนะครับคู่บ้านคู่เมืองนะครับ
จะได้เดินทางมาร่วม
อันนี้คือท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับลูกค้าเอ้ยไม่ใช่ครับผู้ร่วมบุญนะครับมาเต็มมากเลยครับ
อนุโมทนาและร่วมให้กำลังใจท่านเจ้าคุณ เจ้าวาดวัดใหม่ยายแป้นด้วยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับประชาสัมพันธ์ถึง
นะครับมาเต็มเลยนะครับ ผม
ทีมงานจราจรนะครับสักครู่หนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดศรีสุดาราม
วันนี้นะครับดีใจครับวันนี้วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยเราก็มาร่วม
จะเดินทางมาที่วัดใหม่ยายแป้นขอท่านได้อำนวยความสะดวกสถานที่
นะครับ มาร่วมกัน นะครับผม นะครับอันนี้คือประชาชนนะครับแน่น
จอดรถและ
รอบพระอุโบสถของวัดใหม่ยายแป้นเราเลยครับ
ให้
ผมนะครับ
ตัวแทนคณะสงฆ์ได้เดินทางมาให้ติด
ซึ่งการมาร่วมบุญนะครับเราก็ได้บุญบารมีนะครับกลับไปนะครับคือทางด้านทั้งจิตใจเรานะครับ
ไปรับพระเดชพระคุณได้เดินทางมาที่หน้าบริเวณอุโบสถแห่งนี้ด้วยนะครับ
มาครับมาดูครับประชาชนนะครับ ผม ขั้นตอนยกโบสถ์ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
นะครับ
ก็จะมีเวียนของการที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
ที่จะมาเวียนเทียนขึ้นกันตลอดนะครับ ผม
ชุดที่3เสร็จแล้วนะครับก็ขอเจริญพรเชิญนะครับคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอบคุณอย่างยิ่งนะครับท่านศาสตราจารย์
นะครับ
พิเศษดร.บรรจบวรรณรุจินะครับเป็นเรียกว่าเป็นผู้เป็นเขาเรียกว่าชักครูนะครับเป็นอาจารย์ชักครูเป็น บรมครูของมหาจุฬาเลยทีเดียวนะครับได้เมตตาเดินทางมาในวันนี้และท่าน
พี่เต๋าเดี๋ยวเราพอเสร็จปั๊บเนี่ยเราต้องเอาคนประมาณ 20 คนมาเรียงกล่องเนี้ยไปที่พี่เต๋าลงทะเบียนเพื่อไปแจก
อธิบดีนะครับท่านอธิบดี ท่านก็มาด้วยนะครับท่านอธิบดีอาจารย์สุวรรณ
20 คน
ตรงนั้นเหรอ
อธิบดีกรม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งพี่ฝันบอกว่ารอแป๊บหนึ่งให้เตรียมคนไว้
คุมประพฤตินะครับก็ได้
มีพี่กุ้ง
เพราะวัดใหม่ในแป้นมาดู
ต้องแยกนะ แยกที่มีบัตร
ซึ่งท่าน
แล้วก็ที่ลง Google
ก็มาช่วย
ก็คือเอาไปไว้ก่อนนะแต่
ใช่
ดูเรื่องของการ
ตอน
ต้องแยกกลุ่มนะ
แต่งตัววัดใหม่ยายแป้นก็มีศูนย์แต่งตัวด้วย
เลยครับคือเจ้าอาจารย์ที่เป็นเจ้าภาพนะครับในงานวันนี้
ไม่นั้นท่าน อธิบดีอาจารย์สุวรรณท่านก็ เดินทางมาวัดใหม่ยายแป้นเนี่ย และเรียกว่า
อันนี้คือแขกผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมงาน
เป็นเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับท่านมาที่วัดเป็นประจำนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้อำนวยการ เขตบางกอกน้อยนะครับท่านดร.
และนี่คือท่านวิชานะครับผมนะครับท่าน
วรชนถาวรพงศ์
นะครับ นะครับ
นี่สำคัญมากเจ้าของพื้นที่ที่ให้
ร่วมงาน อันนี้คือพระที่นั่งสวดนะครับที่มาที่จะได้ผมในการที่เลยครับก็ต้องมีการสวดนะครับอยู่ตลอดเวลาในการสวดเลยนะครับ
ความสะดวกสบายในเรื่องของการ จอดรถความสะอาด สถานที่ดอกไม้ประดับ
นะคืออันนี้แขกผู้มีเกียรติผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมงานนะครับ
และเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร เขตบางกอกน้อยทุกๆท่านนะครับท่านผู้อำนวยการเขตดร.วรชนถาวรพงศ์ท่านอนุเคราะห์เป็นที่สุดเลยนะครับวันนี้ท่านก็เมตตามาร่วมด้วยก็ถือว่า เป็น มงคลและเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งแล้วก็นี่แหละครับเขาเรียกว่าบ้านกับวัดผลัดกันช่วยฉับไวชัยนะครับเรียกว่าบ้านและวัดก็ช่วยกันนะครับ
ครับผม ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าภาพที่เป็น VIP ด้วยนะครับท่านอย่าลืมจะมีกล่องของชำร่วยกัน
ขออนุญาตค่ะขอ